ฮาร์บิน 8 วัน 7 คืน พาเที่ยวแบบไม่หลง สำหรับ EP ก่อนๆนะครับ เราได้พาไปชมความอลังการของโบสถ์เซนต์โซเฟีย และพาไปช้อปปิ้งเสื้อกันหนาวราคาถูกใกล้ๆกับโบสถ์ พาไปเดินเล่นบนแม่น้ำซงฮวา แม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งทั้งสาย นั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำ ชมวิวสุดลูกหูลูกตา
นอกจากนี้เรายังได้ไปดูสถาปัตยกรรมแบบยุโรป
ที่โรงงานยาหมายเลข 6 เดินเล่นถนนจงหยางที่สวยงาม
ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงเพื่อไป
ตะลุย Snow Town และ Snow Valley หมู่บ้านฝาแฝดที่ยังคงธรรมชาติแบบไม่ปรุงแต่ง พร้อมกิจกรรมสุดคุ้มในราคาเพียงคนละ 300 หยวนเท่านั้น และแน่นอนงานแกะสลักน้ำแข็งระดับโลก Ice and Snow World ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะพาไปเช็คอินแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป นั่นคือตุ๊กตาหิมะยักษ์ที่ Music Gallery เดินฟินๆที่ตึกเต้าลี่ ตึกที่เต็มไปด้วยของกินอร่อยๆ ข้างโบสถ์เซนต์โซเฟีย และปิดท้ายแบบโรแมนติกด้วยการไปปิกนิก
บนเกาะซัน สถานที่จัดงาน Snow Sculpture หรืองานแกะสลักหิมะที่สวยงามและยิ่งใหญ่ก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้
พร้อมแล้วไปเที่ยวพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีตอนเช้า วันนี้ตื่นสายๆสบายๆ เมื่อคืนน็อกเลยอ่ะ
แต่วันนี้เหลือเยอะ
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนแกงส้มเลยอ่ะ มันเป็นซอสมะเขือเทศมันหมดเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็มีเนี่ยพี่ของทอดไม่รู้เขาจะเติมเปล่าเนี่ย อันนี้เหมือนส้มตำเลย เนี่ยก็เนี่ยจะมีซาลาเปาเนี่ยไม่มีไส้
เนี่ย
แล้วก็เค้กอบเนี่ยเค้กนึ่ง เอาไข่ต้ม เดี๋ยวเอาไข่ต้มไป ก็ข้าวเปล่า นี่ตรงนี้ก็มีอีกนะเนี่ย สลัดเนี่ย ลองเอาไปหน่อยนึงก่อน เอาแค่นั้นก่อน ที่นี่น้ำเต้าหู้อร่อยมาก เขาไม่หวานเลยอะแต่ว่ามีรสชาติไม่ได้จืด มันคือหอมอร่อย ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่
เดี๋ยวเราจะไป Music Gallery นะ เราเรียกแท็กซี่จากหน้าโรงแรมของเรา
ใช่ โบกเอา
เออโบกเอา
แล้วก็ให้เขาดูรูป
เออ
你家这路啊，
<laughs>
挺挺好。
เออ
是。
9 กิโล เออ ประมาณ ถึงประมาณ10 โมง
โอเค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 
โอเค จ่ายตังค์
ใครจ่ายอ่ะพี่
嘿。
อ๋อโอเค
ลงตรงนี้ละ
อืม
เฮ้ยมันมีหลายอย่างในนี้นี่ มันไม่ได้มีแต่
เท่าไหร่
snowman 20มันมีที่หนึ่งที่มีตึกข้างๆสองตึกแล้วก็มี snowman อ่ะคนละที่กันเหรอเขาพาเรามาที่ไหนอ่ะ พาเรามาสวนสนุกซะงั้น เห็นแค่มี snowman แกก็พามาเลย
เรา บอกเขาว่าอะไร
พี่ให้ดูพิกัดที่พี่ปากอันแรก
ใช่ดูผิดไง ได้มาเที่ยวที่ใหม่
สรุปว่า มันน่าจะเป็นทางผ่านที่ไป Music Gallery เขาก็เลยชี้ให้เราว่าเราสนใจตรงนี้หรือเปล่าหรือเปล่าเนาะ
เออ
แล้วเราก็บอกโอเคแล้วค่ะเพราะเราเข้าใจว่ามันเป็น Music Gallery ไง เห็นตุ๊กตาหิมะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่ก็ดีเราจะเก็บไว้เป็นแผนครั้งหน้าเรา ถ้าเราพาลูกมาแล้วก็พาลูกมาเล่นที่นี่ มันยังได้เล่นของเล่นเนาะ นี่ ตรงนี้ทั้งหมด
นี่คือบริเวณสวนสนุก
ใช่
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ติดแม่น้ำ เดินเหมือนทรายใช่ป่ะมันจะไม่ลื่น เหลืออีก 1.1 กิโล เราจะถึงตอน 10:31 นาที
เดิน15 นาทีเดินไปเรื่อยๆอ่า
โอเคเดินตรงไปเรื่อยๆเลย เนี่ยตรงไปเรื่อยๆก็ถึงแล้วเนี่ย ระหว่างทางที่เราจะเดินไปมิวสิกกันแล้วนี่นะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆ ทางเดิน สวนสาธารณะเลียบแม่น้ำซงฮวานะครับ เราก็เดินมาถึง Music Gallery แล้วนะครับ ก็จะมีตุ๊กตาหิมะตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำซงฮวานะครับ ที่เป็น น้ำแข็ง นี่ เห็นไหม เทียบกับคนเทียบกับตึก น่าจะตึก 2-3 ชั้นน่ะ น่าจะ3 ชั้นน่ะ จาก Music Gallery นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นรถไฟใต้ดิน สถานี Lilac Park นะครับ ก็ต้องเดินจากตรงนี้ไปประมาณ 1.3 กิโล เดินไปทางนู่นเลย ตรงไปเรื่อยๆเลย 1.3 กิโล ก็ บริเวณนี้ก็คือบริเวณสวนสาธารณะ Lilac Park นะครับ จริงๆเราต้องการจะเดินไป ขึ้นรถไฟใต้ดินแต่เราเดินผ่านสวนสาธารณะเราก็จะแวะเข้าดูกัน วันนี้เป็นวันธรรมดานะ เป็นวันอังคาร แต่ว่าก็ 11:30 คนก็เข้ามาเล่นกันเนาะ เนี่ย เป็นลานสเก็ต นี่บริเวณสวนสาธารณะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเมโทรกัน เฮ้ได้แหละครับ เป็นเมโทร เดี๋ยวเราจะ ไปลงที่สถานี People Square นะครับ ต่อจากนี้อีกประมาณ สถานีที่ 5 จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นเมโทรสาย 2 นะครับ ต่อไปที่ทางจื้อสตรีท
มาร้านเกี๊ยวกุ้ง นี่ฮาว วัน อ่ะ อีเกอร์ก็คือหนึ่ง เราก็จะสแกน WeChat นี่แล้วก็สแกนอย่างนี้
OK。
แค่นี้เขาก็จะปั้นเกี๊ยวนะกุ้ง เขาก็จะปั้นสดเลยอ่ะ ชามหนึ่งก็18หยวน เขาก็จะทำให้เรา อันนี้คือเมนูแนะนำเราสั่งอันนี้ไป แล้วก็ เป็นไงอร่อยไหม ร้านเขาก็จะเล็กๆ ได้ซดซุปร้อนๆ และอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลา ต่างหากที่สั่งมา แล้วก็เกี๊ยวกุ้ง เขาก็จะมี ใส่สาหร่าย แล้วก็โรยผักชีให้ รสชาติมันจะแบบเชงเชงก็คือ จืดๆหน่อย แต่ว่าหอมอร่อย ปะ เดี๋ยวจะให้ดูเกี๊ยว เกี๊ยวคำหนึ่งก็ประมาณเนี้ย อร่อยหอม คือทุกคำมีกุ้ง แล้วก็มีหมูสับ มีข้าวโพด มันก็จะมีกลิ่นประมาณกลิ่นกุ้งอ่ะ ชัด แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะหอมเพราะว่าเขาปั้นสด คือสั่งเขาถึงทำ มันจะรอนานสักพักหนึ่ง อิ่มแล้ว ที่นั่งเขาก็จะมีแค่นี้เองนะ ในร้านเขาอ่ะ เนี่ยมีโต๊ะยาวๆแค่2โต๊ะ แล้วก็ในครัวเขาก็จะมีเท่านี้ ร้านเล็กมาก ถ่ายข้างนอกให้ดู นี่ข้างนอก จะมีรูปเกี๊ยวเห็นชัดเลยเห็นปะเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งเด็ด นี่แล้วก็ดูอะไร โบสถ์อยู่แค่ข้างหน้าเนี้ย โอเคไหม มาง่ายๆ แล้วก็ตึกแมนฮัตตัน แหล่งของถูกถูก มันหนาว อันเนี้ยเขากำลังปรับปรุงนะ ทางเข้ามันจะประมาณตรงนี้แหละ เนี่ยลงไปตรงเนี้ย เนี่ย
宜宾之家服装批发城，宜宾之家服装批发城是一家全国连锁的服装商场。
ซื้อถุงมือก่อน นี่ละสวรรค์ของนักช็อป เนี่ยรองเท้าถูกมาก ซื้อไปแล้วอยากซื้ออีก นี่เบอร์อะไรก็ไม่รู้ ก็ใหญ่เหมือนกัน เหมือนกันเลย แต่อันนี้ขายแค่29ไปดูถุงมือ ที่ตึกแมนฮัตตัน นุ่มด้วยอุ่นด้วยสัมผัสได้ด้วยใช่
จิ้มได้ จิ้มโทรศัพท์ได้
คู่ละ9 หยวนเอง แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ละ ตรงข้ามกับโบสถ์เดี๋ยวเราจะลองลงไปที่ใต้ตึกเนี้ยดู ว่ามีอะไร ไป ถังหูลู่ยังไม่ได้กินเลย
อยู่ตรงข้ามโบสถ์เลยถึงเนี้ย
ตรงข้ามโบสถ์คนเดินเข้ามาเยอะมาก
ด้วย ตรงข้ามตึกแมนฮัตตัน
ตรงข้ามแมนฮัตตันอันนี้เรายังไม่ได้มาเนาะ
ทาง
เดินเดินเดิน อ๋อเรารู้แล้วว่าตรงนั้นมันคือชั้นใต้ดินอันนี้มันคือชั้นหนึ่งแต่เราขึ้นจากใต้ดินไปเราก็เลยคิดว่าเป็นชั้นสอง อุ้ยน่ากินหมดเลยอะ ไอ้ก้อนกลมๆนี่อะไรอะ เนี่ย อันนี้อร่อยนะนูกัสอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาอันนึง อยากได้ช้อนด้วยอ่ะ อร่อย ชิมแล้วเลยต้องซื้อเลยอร่อยจริง เป็ดผัดพริก
ตอนนี้คือชั้นสองวันนั้นที่เดิน
ใช่วันนั้นเราเดินแล้วเขารีบไล่ลงไปปิดอ่ะนะไปเอาอีกประตูนึง ไส้กรอกอ่ะ
เออ
มีหน้าเราคนเดินเข้ามาเยอะแต่เราไม่ได้เข้ามาเลย
ตรงข้ามโบสถ์และตรงข้ามแมนฮัตตัน
หัวมุมเลยหัวมุม
หันไปจะเห็นทั้งโบสถ์และแมนฮัตตันเลย
กิมจิไง
อันนั้นขายของฝากมีโปรไบโอติกเนี่ย
โอเด้ง
เออ
อันนี้คือแบบนี้ นี่ เราชิมให้ดู ว้าว อันนี้เครื่องเทศไทยเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องเทศ ก็อร่อยดีแบบนี้มากเราแบบนี้มากอันนี้คือแบบนี้ไม่มีใครเยอะอะไรเพราะว่าอันนี้ก็อีกแล้วเลยอ่ะลองดูแล้วดูแล้วของมันไม่ค่อยมีมันเนี่ย อันนี้ อร่อย ไม่ได้ ไม่มีการ ไม่แบบเลย
No.
อันนี้แบบ
นี่ มีหักค่าน้ำหนักถุงไว้ก่อน
ไม่รู้ ไปจ่ายตังค์กับเท่าแก่
53.8 หยวน
เฮ้ยน่ากินอ่ะ เราก็หิ้วไส้กรอกไปเที่ยวด้วย
ข้าวแกงสุดยอด
เนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ใช่อันเล็กๆนะดูเทียบกับหน้า
อันใหญ่ ครึ่งโลเนี่ยอันเนี้ยสองอันเนี้ยครึ่งโล แต่จะเข้าประเทศไทยได้เปล่าเนี่ย
ได้อย่าบอกเขา ลูกใหญ่มากอ่ะ
เออ
เท่าไหร่อ่ะราคาครึ่งโล
来草莓来买要哪颗来？
ราคาครึ่งโลนี่สตรอเบอรี่สีขาวอะเขาบอกอร่อยมาก
很甜的这个，要草莓吗？嘎嘎甜，
ใหญ่มาก
โอ้ยเรากินไม่หมดหรอกป้าวะ
可以少来
ใช่
สองคนอ่ะ
几颗。
สตรอเบอรี่เข้าไทยไม่ได้
อันนี้มันน่าจะเลือกได้
อันนี้ก็พวกซี่โครงหมูย่าง มีเป็ดย่างด้วย
เขารู้นะว่านักท่องเที่ยวซื้อกลับอ่ะนะเขาสุญญากาศเลยอ่ะ
เออ นี่อะไร ลูกพลับ
อ๋อ น้ำอะไรไม่รู้อ่ะทำให้เห็นเห็นเลย อันเนี้ย น่ากินอีกแล้ว
เออ
ดูดิ
ถ่ายไปให้ว่าซิงดูเลยโบ เนี่ยโบสวยมากเลยเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่18หรอ
เออ
อุ้ยนี่28
แพงกว่า
โอ้
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ เป็นขนมปังเฉย
ต้องฝรั่งเศสแน่นอนครัวซองขนาดนี้น่ากินมาก มีทาร์ตไข่ด้วย
เออ
มันหน้ามันเหมือนคุกกี้เนาะแต่จริงๆแล้วมันเหมือน ขนมเค้กไข่อ่ะ
เออ
วันนั้นที่ซื้อเป็ดปักกิ่งโลนี่ร้านนี้ นี่ร้านที่พี่ซื้อซาลาเปาพี่จำได้ป่ะ เมื่อวานกินไส้กรอกโคตรหลายอันเลยอ่ะ
还这么远这个啊？
ตับหมู
อายัดไส้ไข่เยี่ยวม้า
อะไรอ่ะไก่เหรอ ไก่ยัดไส้เหรอ
กินมาที่เนี่ยเกือบครบ แล้วถ้ามีร้านนั่งกินก็คือด้านล่าง
特别好吃，好吃。
อ๋อ เราเลือกได้
对，
เอากี่ลูกโอเค
พอแล้ว
草莓58、68 的，OK OK，6个，OK，行。哎呦我去，
อ่ะก็หมดแล้วเนี่ย
41 42
42 หยวน200 บาท โอเค
微信收款41.9元。
เอาแค่นี้แหละ
拜拜。
ฝ่ามือนะครับ
4 ลูก100
นี่ถ้าออกจากตึกก็จะเห็นตึกแมนฮัตตันตรงนี้เลย นี่แล้วก็นี่โบสถ์เซนต์โซเฟียอยู่ตรงนี้
มีสวยอะที่จีนคนเข้าไปซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเต็มร้านเลยเห็นเปล่า เขาขายได้เนาะ และอร่อยด้วย
อร่อย
มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆอ่ะ นี่เราสั่งแบบปกติเลยนะไม่ได้สั่งว่า no sugar
ใช่คนจีนเขากินไม่หวานมั้งแต่ที่ไทยอะหวานเจี๊ยบเลย
ชื่อสถานีชางจือ ทางออกที่1
ก็ต้องเดิน
เนี่ยเขาขายถังหูลู่กันเป็นกิจจลักษณะเหมือนเป็นขนมกินเล่นที่จีนนะของไทยเป็นลูกชิ้นทอดใช่ปะ ของเขาจะเป็นแบบเนี้ย เขาไม่ได้เอามาถือถ่ายรูปสวยๆแบบเรานะเขากินจริงจัง เป็นขนม นะ เย็นหู เราก็มาถึงสถานีซันไอแลนด์แล้ว ออกประตู3พอออกไปปุ๊บ
ไม่รู้จะลื่นเหมือนนะโบเลยเด
เอ้ยแต่มันไม่ลื่นนะ
ไม่มีน้ำแข็งเกาะตามพื้นไง
ที่นี่เป็นงานหิมะ ใช่ เราก็ นึกตั้งนานนะว่าจะมายังไงแล้วก็
งานนี้มันคนละงานกับ
ลองมา
Ice and Snow World เนอะ อันนั้นน่ะเขาแกะสลักน้ำแข็ง
จากน้ำแข็ง
ใช่อันเนี้ยเขาเอาหิมะมาปั้นแล้วแกะสลักเอา
หิมะใช่
นู่นสถานีเมโทรที่เราเดินมาตรงนู้นใช่ป่ะแล้วก็เจอมนุษย์หิมะถูกไหมแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะมาถึง ทางเข้า ตรงนี้ ถ้าเข้าไปในงาน128หยวน ก็
ปิด5 โมงแล้วด้วยที่นี่ไม่มีประดับไฟ
700 ใช่เป็น5 โมง นี่แม่น้ำซงฮวาเห็นเปล่าคนไปเดินเล่นกันกลางแม่น้ำน่ะเห็นไหม เห็นป่ะ
เราก็เดินไปได้เราจะไปปิกนิกกินถังหูลูกกับขนมไง
เอางั้นเลยนะ
ใช่ใช่นี่แหละ เราต้องทำเวลาหน่อย เพราะมันจะมืดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เห็นอะไร
ใช่
ดูพระอาทิตย์ดิ นี่กี่โมงเอง บ่าย 3:25 นาทีเดี๋ยว4 โมงมืดแล้วเนาะ
เฮ้ยเป็นสะพานเดินลงไปด้วยนั่นน่ะสะพานเล็กๆอ่ะ
我们没玩什么，你咋这么的乱写？
ไหนอะทางลง ดูดิโห
นะฝั่งซ้ายเขาเปิดนะบนน่ะอาจจะเดินได้นะ
ไหน
นะเดินตรงไปเห็นตู้สีเขียวน่ะ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ
ไม่รู้
ถ้าฟรีก็จะดีมาก
เนี่ยมีโต๊ะนั่งกินด้วยนะ
เออเอาอย่างเงี้ยแหละจะกินเลยขี้เกียจหิ้วแล้ว
แม่น้ำ กลายเป็นน้ำแข็งสีขาวเลยเห็นไหม
ถ้าพี่เดินลงได้พี่ก็เดินลงไปดิ
นี่ ที่ซื้อที่ ตึกเตาลี่นี่ นี่
ฉ่ำๆเลยอ่ะสตรอเบอรี่นี่เนี่ย ฉ่ำ
กี่หยวนนะเนี่ย
15 หยวน ได้สตรอเบอรี่4 ลูก
อันเนี้ย
42 หยวน
42 หยวนอันเนี้ย
18 หยวน
โอเคกินละ
แต่ลูกมันต่างกันนะเนี่ยดู ใช่
เนี่ย เมื่อกี้จากโรงแรมนะครับเราก็ลากกระเป๋าข้ามถนนมา นิดเดียวครับแล้วก็มาขึ้นรถบัส เพื่อไปสนามบิน คนละ 20 หยวนนะครับ2คนก็ 40 หยวนอันนี้เป็นรถบัสสายหนึ่งจะวิ่งไปที่สนามบินเลยนะครับ ระยะทางก็ 40 โลก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่บนรถบัสเหมือนขาที่เรามาเลย
รถโรงแรมมารับเราเลี้ยว รถมี2คน ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วจับเวลา 6 นาที 6 นาทีเรามาถึง ถึงห้องเราแล้ว เปิดไฟ ว้าวหรู ในห้องน้ำ ไปห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย เขาก็มีให้เราครบนะ แยกเปียกแห้ง ตืดๆแต่ไม่มีสายฉีกก้น ห้องน้ำสวยหรู มีรองเท้าให้ใส่
อย่าลากไปเยอะบน ลากล้อมาสกปรกมาก
หมอน2 ใบ
ออกมาเดิน รอบๆโรงแรมดูแถวนี้มันก็ไม่เจริญนะเพราะมันเป็น อยู่แถวๆสนามบินแต่ก็ยังมีรถขายถังหูลู่ นี่ ถังหูลู่ นี่ชาม เอามือปิดไม่มิดนะเนี่ยเอามือปิดไม่มิดนะเนี่ย
เยอะนะ
เยอะแต่มีเนื้อกี่ชิ้นไม่รู้ อิ่มเลย ฮาร์บิน วันหลังๆนี่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่อร่อยมากเลยนะ นี่ ร้านเนี่ยเหมือนกับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านดังเลยอะ อร่อยจริงๆเนื้อก็นิ่มด้วยหอมแต่รสชาติจะมีเปรี้ยวแซมนิดๆเพราะว่าเขาใส่เป็นผักกาดดองมาหน่อยนึงแล้วก็ใส่พริกเผามาโหอร่อย สุดๆอ่ะขึ้น ไม่เอาอ่ะ
สำหรับ EP นี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาต่อกัน EP หน้า เราจะเดินทางกลับประเทศไทยกันแล้วนะครับ โดยการไปต่อเครื่องที่กวางโจว แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ